จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราสามารถควบคุมเพลงได้ทุกที่ในบ้านด้วยสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว
พบกับโซลูชันใหม่จาก TOA ค่ะ กับ Streaming Amplifier ใช้งานง่ายผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม รีสอร์ท สปา หรือทุกที่ภายในบ้านก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราทั้งสองคนอยู่กันที่บูธโตอะนะคะ ในงานสถาปนิกปี หกเจ็ด ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าบูธโตอะไทยแลนด์ของเรานะคะ ได้นำโซลูชันใหม่ ๆ ค่ะ มานำเสนออีกเพียบเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือนี่เลยค่ะ กับ Streaming Amplifier นะคะ วี เอ หนึ่งสองศูนย์ ดี พี บี นั่นเอง ความพิเศษของตัวนี้นะคะ เขาสามารถรับส่งสัญญาณผ่าน Wi-Fi ค่ะ และบลูทูธได้เลย อีกทั้งยังสามารถรองรับนะคะแอป Streaming เพลงยอดนิยมค่ะ อย่าง Spotify และ Tidal ได้ด้วย
นอกจากนี้ค่ะยังควบคุมได้ง่ายด้วยนะคะ ผ่าน AirPlay ค่ะ และแอปพลิเคชัน โฟร์ Stream ควบคุมได้ทั้งการตั้งค่าเพลงค่ะ หรือว่าการใช้งานแบบ Multi Room ด้วยนะคะ และแยกอิสระได้ง่ายใช้งานได้เลยค่ะ ผ่านทั้ง iOS และก็ Android ด้วย เริ่มจากการเชื่อมต่อ AirPlay ก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เลือกแอป Streaming ที่เราต้องการใช้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็เลือกเพลงที่ต้องการเปิดได้เลย แล้วก็ปัดแผงควบคุมด้านบนค่ะ ลงมาแบบนี้ กดไปที่ AirPlay ค่ะ หลังจากนั้นเลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการ stream ได้เลยค่ะ แล้วก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆแบบนี้เลย ต่อมาเป็นการใช้งานผ่านแอป โฟร์ Stream ค่ะ โดยแอปนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้เลยผ่านช่องทาง App Store หรือว่า Play Store ก็ได้ค่ะ พอเราเข้ามาหน้าแอปแล้วนะคะ ก็จะเจออุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อไว้ค่ะ ให้เราเลือกอุปกรณ์ที่ต้องการ stream ได้เลย แล้วเลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วก็สามารถเลือกเพลงได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ใช้งานง่ายใช่ไหมคะต้นหลิวบอกแล้วว่าใช้งานง่ายที่สุดเลย
โอ้โห พี่ต้นหลิว การใช้งานเนี่ยสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยทันสมัยจริง ๆ เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากใช้งานง่าย ๆ แบบทั่วไปนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อเพลงค่ะ ผ่าน ยู เอส บี Flash Drive ได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่า Streaming Amp วี เอ หนึ่งสองศูนย์ ดี พี บี ของทางโตอะนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ทางด้านหลังค่ะ เขารองรับแฟลชไดรฟ์นะคะ ที่เรียกว่าบรรจุเพลงค่ะ ได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน ไฟล์เลยค่ะน้องออย
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแอมบ้างนะคะ จะให้ดูเลยค่ะว่าแอมอันนี้นะคะ มีขนาดที่เล็กกว่าแอมทั่วไปมากๆค่ะ และด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะทำให้สามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะติดตั้งแบบแขวนผนัง หรือจะวางไว้บนชั้นวางก็ได้นะคะทำให้สามารถปรับดีไซน์ได้ตามพื้นที่นั้นๆ ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเห็นขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะ เขามีกำลังขับค่ะมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยค่ะ ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ใน Streaming Amp ของโตอะนี้ค่ะ ไม่เหมือนแอมป์อื่นๆนะคะ เพราะว่า แอมป์ วี เอ หนึ่งสองศูนย์ ดี พี บี ค่ะ ขับลำโพงได้ทั้งแบบโอห์มและ หนึ่งร้อย โวลต์ไลน์ด้วย เลือกได้ในเครื่องเดียวเลยค่ะ
นั่นหมายความว่าค่ะ ผู้ใช้งานนะคะ สามารถต่อสายลำโพงได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลค่ะ อีกทั้งยังสามารถนะคะ เดินสายได้หลายร้อยเมตรเลยค่ะ
แต่พี่สงสัยอะถ้าพี่ติดแอมป์ตัวแบบแขวนผนังแบบเนี้ยแต่ว่าติดสูงๆขึ้นไปเลย พี่จะปิดเครื่องยังไงอะออย
ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะพี่ต้นหลิว เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะ เขามีฟังก์ชัน Auto Standby ค่ะ ซึ่งสามารถปิดเปิดเครื่องได้เองค่ะ ตามสัญญาณเสียงที่เข้ามา ทั้งช่วยประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ช่วยประหยัดค่าไฟด้วย
อุ้ยข้อดีเยอะมากเลยอะออย
ยังมีอีกเยอะเลยเลยค่ะพี่ต้นหลิว แต่ว่าเดี๋ยวน้องออยจะขอพูดอีกหนึ่งข้อพอนะคะ ว่าเจ้าแอมป์เครื่องนี้ค่ะ เขามี Digital Sound Processor ด้วย จะเป็นการปรับแต่งเสียงนะคะ ให้กลมกล่อมหนักแน่นไพเราะ ไม่ว่าจะต่อกับลำโพงอะไรก็ตามค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ กับ Streaming Amplifier วี เอ หนึ่งสองศูนย์ ดี พี บี ตัวนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจค่ะ หรือว่าอยากดูข้อมูลรีวิวแบบเต็ม ๆ ก็ฝากติดตามทุกช่องทางของโตอะไว้ด้วยนะคะ
ฝากติดตามการรีวิวนะคะของ Streaming Amplifier แบบจุกๆไว้ด้วยนะคะ และหากใครค่ะมีข้อสงสัยนะคะ สามารถค่ะทักมาสอบถามใน ไลน์ Official ของทางโตอะไทยแลนด์ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย